สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอกนะครับผมเอกโตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชครับวันนี้มีรถเข้าใหม่สวยๆมาแนะนำเลยครับรถสวยราคาก็สวยนะครับ Yaris Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ไม่เยอะครับ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหถูกมากมาพร้อมกับชุดแต่งสุดสวยสุดสปอร์ตเลยครับสมชื่อ Yaris Sport เพราะฉะนั้นคันนี้ผมเน้นความเป็นสปอร์ตด้วยนะครับประหยัดน้ำมันประหยัดตั้งแต่ลูกค้าซื้อแล้วนะครับจัดเต็มได้ลูกค้ามี รายได้ประมาณเดือนละ หมื่นห้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของง่ายๆกับ Yaris Sport คันนี้ได้เลยอ่ะเชิญชมรถครับผมนี่ครับมากับไฟหน้าครับไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector เห็นไหมฮะมาครบมีไฟ Daytime ครบเลยล้อแม็กลายสปอร์ตสวยงามรอบคันอันนี้เราเน้นนะครับเป็นรถเกรด certified รับประกันหนึ่งปีรถตรวจสอบกว่าสองร้อยแปดสิบจุดไม่ต้องห่วงนะครับของชัวร์ชัวร์แน่นอนสมชื่อครับอ่าดูชมภายในกันครับ นี่ภายในสวยงามเบาะสปอร์ตสีดำนะครับมาพร้อมกับผ้ายางแท้จากโตโยต้านะครับ นี่ดูภายในซะก่อนนะครับสวยแน่นอนครับแอร์ออโต้ เกียร์เกรดไทยนะครับอ่าผมพาชมด้านหลังครับ ด้านหลังกว้างขวางน่านั่งครับของของโตโยต้าเนี่ยพื้นห้องโดยสารเขาจะเรียบนะครับเวลาลูกค้านั่งเนี่ย ผู้โดยสาร นั่งได้สามท่านขาไม่ต้องค่อมตรงกลางแน่นอนนั่งสะดวกสบายครับอ่ะชมด้านหลังกันครับนี่ ผมให้ชมเลยดูนะฮะ สเกิร์ตหลังโอ้โหสุดยอดความเป็นสปอร์ต ถูกหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับช่วยในการทรงตัวด้วยสวยงามด้วยนะครับดูด้านล่างครับนี่ตกแต่งพิเศษครับ ท่อคู่นะครับอันนี้ให้ความเป็นสวยงามนะครับจริงๆก็เขาจะมีท่ออยู่ด้านล่างนะครับรถคันนี้ standard ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับเราแต่งเพื่อความสวยงามเป็นสปอร์ตแค่นั้นเองครับผม ดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับนี่คิ้วตะเข็บเดิม สวยงามแน่นอนนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับผมพาชมเบื้องต้นนะครับลูกค้าถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาชมรถได้นะด้านหลังครับนี่ฮะ นี่เลยครับแห้งๆเลยครับรอย sealer ยังอยู่ครบอุปกรณ์ครบนะครับคันนี้สมบูรณ์มากๆครับลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับเบาะด้านหลังเนี่ยสังเกตเขาจะเปิดพับได้นะครับลูกค้าพับแยกได้หกสิบ สี่สิบเวลาเก็บของหรือเวลาลูกค้านั่งสามารถเก็บของได้ครึ่งนึงนั่งครึ่งนึงก็ยังได้นะครับ ครบแน่นอนอ่ะพาชมครับเชิญครับผม อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ มา โอเคอุปกรณ์ครบนะครับ ระบบป้องกันลื่นไถล Auto Start Stop System ด้วยอันนี้เวลาลูกค้าขับขับอยู่เขาช่วยประหยัดน้ำมันเนาะแอร์เย็นเครื่องดับติดเองนะครับเวลารถติดนะครับ แอร์ออโต้นะครับ กล้องถอยหลังพร้อม เลขไมล์สี่หมื่นเก้าพันไมล์แท้โอเค ฮะดูห้องเครื่องกันอุปกรณ์ครบนะครับ มา อยากจะพาชมมากเลยครับคันนี้สวยมากเลยผมเห็นนะผมยังถูกใจเลยนะครับสวยจริงๆสีดำด้วยสปอร์ตด้วยนะครับน็อตไม่เคยขยับ เน้นครับเดิมๆแน่นอนรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับรับประกันหนึ่งปีจากโตโยต้าชัวร์นะครับลูกค้ามีปัญหาเข้าสู่บริการโตโยต้าทั่วประเทศเลยโอเคอ่ะสวยงามครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองชมรถทดลองขับนะครับมาผมเอกนะครับโตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขานุชเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง สาม โอเคครับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนถ้าโอกาสหน้ามีรถสวยๆผมจะขอมาแนะนำใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ